สวัสดีครับ มานะครับ วันนี้เรามาดูกันว่าของที่สั่งมาวันนี้มันคืออะไรอย่างนะครับ แต่บอกก่อนเลยว่าครับ มันเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกสำหรับบ้านที่ไกลปืนเที่ยงอย่างเรา แล้วประสบปัญหาเรื่องของระบบไฟฟ้า ซึ่งมันก็จะดับบ่อยนะครับผมเพื่อนๆนะแต่ว่าอุปกรณ์ตัวนี้นะผมนอกจากจะมีประโยชน์ในช่วงของตอนกลางคืนแล้ว มันก็ยังช่วยประหยัดพลังงาน ประหยัดพลังเงินตัวนะครับ เนื่องจากว่ามันคืออะไรนั้นนะมันคืออะไรหลายคนที่พอจั่วหัวก็เดาถูกแล้วนะครับเพื่อนๆอ้าวเราจะมาตัดก่อนนะครับ อันนี้เราซื้อผ่านแอปสีส้มนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะถ้าสนใจก็ นี่นะครับปักไปตะกร้านี่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนนะก็สนใจก็สั่งได้นะฮะ นี่ครับผมนี่ก็มานะโอ้โหนี่แพ็กเกจนี่คืออย่างดีเลยนะครับเพื่อนนี่นะฮะมีแบบหลอดอากาศแบบนี้นะฮะโอ้โห จึ้งมากครับผมเหมือนน้องชามะนาวบอกเลยนะครับ โอ้โหนี่ออกมาเป็นแพ็กเกจออกมานะครับผมและนี่ก็คือแทนแทนแทน แทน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 ต้องไปแทนแทนเป็นหูแล้วนะครับผมนี่ก็คือชุดอุปกรณ์โซล่าเซลล์นั่นเองนะครับผมโซล่าเซลล์พลังงานแสงอาทิตย์นะฮะเราแกะออกมากันนะครับนี่ ก้าตัวกล่องนี่ก็แบบแข็งแรงมากนะเพื่อนๆอันนี้คือซื้อ1แถม1นะครับผมราคาแล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าเราจะเก็บคอยได้ขนาดไหนนะครับเพื่อนแต่ไอ้โจ๊กนี่ซื้อมาในราคาไม่เกิน1ใบแดงนะครับคู่นี้ไม่เกิน1ใบแดงนี่นะครับแล้วก็แกะออกมานะครับและนี่ก็คือนี่ก็คือนี่ก็คือนี่เทปกระตุกแบบใจนะครับไอเลนนะครับนะนี่ก็คือนะฮะชุดอุปกรณ์โซล่าเซลล์แบบนี้ มีที่แขวนด้วยนะครับแล้วก็มีอันนี้รถเด้งดึงดังมานะครับนี่นะแล้วก็ติดเข้าไปแบบนี้นี่อันนี้ก็คือขั้วของเขานะครับเพื่อนๆและนี่ก็คือตัวแผงโซล่านี่นะครับ แผงโซล่าเซลล์นะครับผม มากันรูปแบบสี่เหลี่ยม จัตุรัสแบบนี้เลยนะครับอ้าวขาตั้งมีไหนเอาขาตั้งมีนี่นะครับเพื่อนๆเราก็จะเอาไปแขวนไว้กับนะฮะตัวของหลังคาบ้านหรือว่าโซนที่สามารถรับแสงแดดได้ตลอดนะครับผมทั้งวันแต่ไอ้โจ๊กแนะนำนะครับว่าถ้าได้แผงแบบนี้มาแล้วนะครับผมถ้าเราจะเอาติดตั้งเนี่ยคือเฮานะฮะอันนี้ขออนุญาตอุ่นเทคโนโลยีโบราณนะครับผมคือเฮาเนี่ยหันหน้าของตัว แผงเนี่ยไปในทิศทางเดียวกับหน้าของจานดาวเทียมนะครับผมลองสังเกตนะครับว่าเพื่อนบ้านนี่ยังดูดาวเทียมอยู่หรือเปล่านะครับถ้าว่าเพื่อนบ้านน่ะดูดาวเทียมอยู่นะครับเราก็นี่ครับผมสังเกตดูสมมติว่าตรงนี้เป็น แผงของ ไม่ใช่แผงจานดาวเทียมนะฮะถ้าหันไปตรงนี้แล้วก็มีหัวอยู่ตรงนี้แสดงว่าเราจะต้องหันนะครับผมหันหน้าจานตรงนี้ทำไมล่ะทำไมล่ะทำไมล่ะทำไมไม่หันว่าตอนเช้าแบบนี้คือนะครับผมเขาจะเก็บพลังงานแสงอาทิตย์ในช่วงที่มีแสงนะผมถ้าสมมติว่าเราไปตรงเนี้ยนะครับผมไปตอนเช้านะฮะตรงเนี้ย8
จานดาวเทียม
โมงถึงเที่ยงนะผมพอพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ แสงแผงจะเริ่มรับแสงมาได้ พอไปตรงนี้จะ4 โมงเย็นแล้ว ตะวันจะลับฟ้าไปแล้วเอ้านะครับแผงเขาหันหน้าตรงนี้อยู่นะครับไม่ได้หันหน้ามาแบบนี้นะครับผม เราต้องหันหน้าแบบนี้จะได้รับแสงนะ
พี่โจ๊กถ้าเกิดบะหมี่จานดาวเทียมรู้จะหึหันไปทางใด
ให้หันไปทางทิศตะวันตกอีดีกว่าครับผมให้หันหน้าจานไปทางทิศตะวันตก
เอออีนี่ง่ายกว่า
จะได้รับแสงช่วงเย็นนะครับผมไม่ต้องรอนะครับเพราะว่า
อืม อืม
ตอนเย็นเนี่ยจะมีแดดไม่มีแดดนะครับผม
สมมุติว่าฝั่งนี้ตะวันตก
ใส่ไป จ้ะ
หั
ตรงนี้
นแผงไปทางใด
ถ้าตรงนี้ตะวันตก
เอาแผงขึ้นมาเหรอคะ
ตะวันตกตะวันตกดินตรงนี้เขาก็หันไปตรงนี้เลย
เออ เออ อ่าแบบนี้นะคะอ่า
นะครับ ง่ายสุดเลยนะครับผมนะครับและในนี้มีหลอดไฟมีแผงนะฮะ
อ่า อืม
มีถ่านนะฮะมีพุกนะครับผม
อือฮึ
แล้วก็มีตัวของน็อตแล้วก็ตัวน็อตเกลียวปล่อยนะครับ
อือฮะ
น็อตเกลียวปล่อยนี่ก็จะ ใช้วิธีการเจาะนะฮะแล้วก็ใส่ตัวหนอนนี้เข้าไปฝังเข้าไปในตัวผนังบ้าน
เออ อือฮะ
นะผมนะครับแต่ว่าถ้าบางบ้านเนี่ยเราต้องไปเจาะก็ได้นะครับเอาไปแขวนเนี่ยก็ได้นะผมแล้วแต่เฮานะครับแล้วก็จะมีคู่มือนะครับมีคู่มือนะครับแล้วก็มีรีโมทนะครับเอาไว้ปรับนะครับผมความเข้มความสว่างนะครับแต่ไอ้โจ๊กแนะนำนะครับถ้าอยากจะใช้ได้ตลอดทั้งคืนเลยนะครับผมก็ปรับเพื่อมันเป็นแบบสว่างน้อยเอาหมอกแค่เห็นทางก็พอนะเพราะเราไม่ได้ไปส่องจิ้งหรีดนะเราส่องเพื่อให้เห็นทางให้เห็นแบบว่าตอนกลางคืนงูเงี้ยวเขี้ยวขอเดินออกมาจากนอกบ้านเนี่ยนะครับจะไปตรงนั้นตรงนี้นะครับผมก็ไปเอาไว้ติดแบบนั้นดีกว่านะครับผมนี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่สั่งมานะฮะเดี๋ยวก็ลองทดสอบติดตั้งดูนะครับผมแล้วตอนกลางคืนก็มาดูกันนะครับว่าไฟจะสว่างก่อนนะครับตอนนี้ก็ต้องขออนุญาตจอร์ลีนี่จีละลอนก่อนนะครับประกอบก่อนแล้วก็ไอ้ไปติดตั้งเนาะนะครับ
อืม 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 อ่าฮะ
นี่ครับสนใจก็สั่งซื้อได้ที่ช่องผลิตภัณฑ์นะครับผมไม่เกิน1ลายแดงนะครับเพื่อน